ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนำคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะครับผม กับเนื้อเรื่องในด่านหน้านะครับกับชื่อตอนว่า จินตนาการระดับมืออาชีพนะครับผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับก่อนจะไปดูก็ฝากอีกเช่นเคยนำก็ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคในเรื่องนี้จะเป็นไงก็มาดูกันเลยดีกว่านะ เช็คก่อนซิ ไม่ใช่ผมลืมกดคลิปอีกแล้วเหรอแบบนะ โอเคเรียบร้อยนะโอเคอัดแล้ว ว้าว นายท่านคะ ทำไมที่นี่มีของเล่นน่าสนใจเต็มหมดเลยคะเนี่ย ถ้าเกิดไปอยู่ในมือของคนไม่ดีอย่างฉัน อะไรเนี่ย ทำไมคนไม่ดีอย่างฉัน <laughs> ทำไมคนไม่ดีล่ะ ถ้าเกิดไปอยู่ในมือคนไม่ดีอย่างฉันแล้วก็อาจจะกลายเป็นอาวุธอันตรายก็ได้นะคะ เดี๋ยว โชคดีที่มืออาชีพแบบเธอหาได้ยากนะ <coughs> ลุงเรียกเธอว่ามืออาชีพเหรอคะ ฉันไม่เคยเห็นมืออาชีพที่เล่นของเล่นเลยนะ มันก็มีนะผม พวกเธอน่ะเป็นเจ้าของร้านนี่เหรอ ใช่แล้วเราเอง จะได้อะไรหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวเราช่วยหานะ ฉันเป็นหัวหน้าเมดที่เมดคาเฟ่ใกล้ๆนี้น่ะ ท่านไหนว่าพักหลังมานี้น่ะ ลูกค้าของเราน่ะดูไม่ได้กลุ้มใจกัน ฉันอยากให้ลูกค้านั้นรู้สึกสนุกสนาน เวลาที่แวะมาที่ร้านของเรา มีคนอะไรที่จะทำแบบนั้นได้บ้างล่ะ ขอดูก่อนนะ ไมก้ากับเบอร์ต้านั้นมองหน้ากัน เอาเป็นรูเล็ตที่ถ้าเกิดหมุนพลาดอ่ะ จะโดน nikke ลงโทษไปไง โอ้อันตรายเด้อ หรือจะเอาตัวขูดที่มีรางวัลเป็น ภาพว่าแวมของเมดล่ะ ฮะ เดี๋ยวมันมีของงั้นด้วยเหรอวะ เฮ้ โอ้ยเลือกยากจังแฮะ เดี๋ยวดิ เธอจะเอาของพวกนี้จริงเหรอ นายท่านคะ เลือกหน่อยสิคะ อะไรดีนะ <laughs> เออ ฉันว่าตัวขูดน่าตื่นเต้นกว่าเยอะเลยนะ <laughs> เอ็งอยากได้เองหรือเปล่าล่ะ ตัวขูดเหรอคะ <laughs> ฉันชื่อโจนาธาน ชื่อใครวะเนี่ย <coughs> ทำชีพนักสะกดรอย ฉันถ่ายรูปเมททุกคนที่ร้านนี้ เป้าหมายก็คือถ่ายพวกเธอทุกคนนั้นออกมาดูแย่ที่สุด เจ้าคนโชด ทำไมได้ใจร้ายอย่างนี้คะ ช่วยเราด้วยค่ะโกโก้ หลับไปเดี๋ยวนะ นี่แท้จริงน่ะจะใช้ตัวขูดตัดสินว่าเจ้าคนโรคจิตน่ะจะได้ถ่ายรูปทุเรศทุรังหรือเปล่า คนเรียกตัวขูด ใบถูกรางวัลน่ะจะได้ถ่ายรูปกับโซดา ว่าไงล่ะ อืม เธอนี่มันโดเก่งดีนะ ฉันว่าเขาก็ท่าดีนะคะเนี่ย ใจสู้กับพวกวายร้ายอย่างองอาจด้วย ถ้าบุรคาได้ดูกัน และผู้ลูกค้าน่ะได้ก็ได้ดูกันอย่างสนุกสนาน เออนี่ก็ไม่แน่นะว่าเธอหมายถึงอะไรนะ แต่จะขอให้ก็แล้วกันนะ สนใจของเล่นอย่างอื่นอีกไหมล่ะเลือกดูได้ตามสบายเลยนะ อืม อืม รองเท้าแตะสีส้มนะหน้าตาตลกตกมันคืออะไรนะ เธอนี่ตาถึงนะเนี่ยน่าจะเป็นรองเท้าแตะที่ทำมาจาก ที่ทำมาได้ดูเหมือนปลานะ ปลาอะไรวะเออปลาคาร์ฟละมั้ง ไม่ใช่นะ เชื่อว่ามันน่าจะเป็นปลาฉลามมากกว่าสีส้มเลยนะ เดี๋ยวฮะ นี่สองอย่างนะมันคนละเรื่องกันเลยไม่ใช่ได้ไงคนละชนิดกันเลยนะ เอาเถอะนะก็ปลาอยู่ในทะเลนี่นะ อย่างอื่นนะคล้ายๆกันกับเป็นตาหน้ากากปลาหมึก กับตุ๊กตาตัวดูดปลาหมึก ทำไมของมีของอย่างนั้นวะ อีกแล้วเหรอ ว้าวโกโก้พวกนี้คืออะไรล่ะคะไม่สุดยอดไปเลย เหมือนจะทานแบบสัตว์ทะเลชนิดต่างๆนะคะเนี่ย เยี่ยมไปเลยค่ะเธอสุดยอดมากเลยนะโกโก้ หมาสมุทรและสัตว์ทะเลชนิด มีอยู่บนพื้นผิวเท่านั้น แต่เธอพาสิ่งเหล่านั้นน่ะ มาให้ทุกคนได้สัมผัสที่อาร์คน่ะ อาจารย์จริงๆนะคะเนี่ย <laughs> เอานี้ด้วย ข่าวที่เทมโนอะไรอยู่ในหัวอีกแล้วเนี่ย วางใจเถอะค่ะว่าเป็นเรื่องของมืออาชีพแน่ เป็นเรื่องที่มือสมัครเล่นนั้นไม่มีทางนึกออกได้แน่นอนค่ะเหรอ เหรองั้นฉันก็ขอเป็นมือสมัครเล่นต่อไปแล้วกัน ก็ใช้เวลาที่เหลือทั้งวันนั้นไปกับการเดินวนไปในร้านของเล่น ลงในจินตนาการของตัวเอง ยังไงก็จะหมดวันแล้ว เธอก็ใช้เงินเดือนของเธอนี้ไปสักเกลี้ยงซะแล้วโอ้โหมันแพงขนาดนั้นเชียวเหรอ ขอเล่น เธอเหมามากี่ชิ้นเนี่ยมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้นะผม <coughs> โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ